กดกริ่ง แถมเปิดประตูผ่านมือถือได้ด้วย แจ๋วเลย ฟังไม่ผิดนะคะ และนี่ก็คือชุด kit INTERCOM Dahua ที่เพิ่งนำมาเปิดตัวในไทยหมาดๆเดือนนี้เลยนั่นเองค่ะ แต่จริงๆ รุ่นนี้ชุดนี้นะคะ ได้มีการทำตลาดและผลิตเนี่ยในต่างประเทศมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ เพียงแต่ว่าได้เพิ่งมีการนำเข้ามานะคะ ในประเทศไทยเนื่องจากว่าในปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีนี้เนี่ยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยของตลาด automation หรือ smart home ของเรานะคะ จึงเป็นเหตุผลที่มาของรุ่นนี้นั่นเองค่ะ และด้วยตัวกล่องนะคะ ตัว packaging ก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่จนเกินไป และน้ำหนักก็สามารถยกได้นะคะ ในขณะที่ปื้มก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันจะหนักอะไรขนาดนั้น ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรอบๆดีไซน์ของตัวกล่องแล้วกันเนาะ ซึ่งตัวกล่องเนี่ยจะเป็นกล่องที่เอ่อเป็นกระดาษนะคะ ด้านข้างตัวอุปกรณ์ของเขาก็จะโชว์ให้เราเห็นเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ประกอบอยู่ในตัว packaging ตัวนี้นะคะ อย่างแรกก็จะมีตัวจอนะคะ จอที่เอาไว้อยู่ในบ้าน เอาไว้ดูว่าหน้าบ้านเรามีใครเดินผ่านไปผ่านมาบ้างอ่ะหรือใครมากดกริ่ง ต่อมาก็จะเป็นตัวกริ่งนะคะ ที่เอาไว้อยู่หน้าประตูรั้วหรือหน้าบ้านของเรานั่นเอง ต่อมาตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Switch POE นะคะ อันนี้เขาจะมีให้ในชุดด้วย นั่นคือความพิเศษของ packaging ตัวนี้นั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ
ตึ๊ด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 โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวสายนะคะของเอ่อตัว Switch PoE นั่นเองจะเป็นตัวอะแดปเตอร์เดี๋ยวเราวางเอาไว้ก่อน ต่อมาตัวนี้จะเป็น Switch PoE นะคะ ในชุดจะมีมาให้สี่ Channel นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวจอนะคะ INTERCOM ที่จะเอาไว้ในบ้านของเรา และตัวสุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นตัวกริ่งนะคะ ที่เอาไว้ที่หน้ารั้วหรือหน้าบ้านนั่นเอง
และนี่คือ สาม อุปกรณ์นะคะที่ให้มาในชุด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตัวกริ่งตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งว่า IP Villa Door Station นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันนะคะ ซึ่งด้านในอ่ะเปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์เลยนะคะ โอ้โห จะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยหลักๆแล้วจะประกอบไปด้วยสีดำนะคะ สีดำหรือสีเทา ข้างหน้าจะเป็นกระจกที่สามารถสะท้อนได้ทำให้ดูถึงความพรีเมียมนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นความด้านนะคะ ที่จะทำให้ป้องกันการรอยขีดข่วนด้วยนั่นเอง สามารถป้องกันการที่ว่าเอ้ยถ้าสกปรกก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เริ่มมาจากฟังก์ชันตัวแรกนะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็น speaker นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวไมโครโฟน หมายความว่าอะไร หมายความว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถพูดคุยโต้ตอบได้ผ่านทางอุปกรณ์ตัวนี้ไปที่มือถือของเราหรือมาที่ตัวจอ INTERCOM นั่นเองค่ะ ต่อมาขึ้นมาข้างบน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมๆนะคะ ที่เป็นตัวทาบบัตร นั่นแปลว่าอุปกรณ์ตัวนี้รองรับ Access Control นั่นเองค่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเพื่อนๆสามารถมีการ์ดนะคะ เอามาทาบบัตรตัวนี้ และสั่งการเปิดประตูของเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดปุ่ม และรออนุญาตจากเจ้าของมือถือหรือเจ้าของบ้านที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งบัตรตัวนี้นะคะรองรับบัตร MIFARE Card ที่รองรับได้ถึง หมื่น ใบนั่นเองค่ะ ถือว่าสุดยอดมากๆของโมเดลนี้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ด้านบนตัวนี้จะเป็นกล้องที่ built-in camera เอาไว้นะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านพิกเซล นั่นคือความละเอียดของตัวกล้องนั่นเอง ถือว่าภาพรวมแล้วเนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะคะ น่าใช้แล้วก็สวยงามเหมาะกับบ้านของใครที่กำลังสร้างอยู่หรือสร้างใหม่นั่นเอง มาถึงอุปกรณ์ตัวที่สองของเรานะคะ จะเป็นจอมอนิเตอร์ที่อยู่ในบ้านของเรา หรือที่เรียกว่า IP Indoor Monitor นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันเลยดีกว่า
จะมีตัวแผ่นโฟมนะคะ ประตูพลาสติกอ่า
ดีไซน์และสีนะคะ ยังคุมความธีมเหมือนตัวที่ติดอยู่หน้าบ้านนั่นคือสีดำ ด้านหน้าจอจะเป็นกระจกนะคะ ที่ลองมองว่ามันจะมีความสะท้อนนิดนึงทำให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ที่มีความด้านนิดนึงนะคะ เวลาทำความสะอาดเนี่ยก็จะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายเช่นกัน ตัวนี้จะเหมาะสำหรับการติดผนังนั่นเองค่ะ เดินท่อลงมานะคะ แล้วก็จะมีสายแลนเนี่ยเสียบไว้ด้านหลังนะคะ ตัวจอจะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ มีความโค้งมนอยู่ภายใน แล้วก็มีความสวยที่ดีไซน์ค่อนข้างสุดยอดเลยค่ะ และอุปกรณ์ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ พี โอ อี Switch นั่นเอง ซึ่งในชุดเนี่ยจะมีมาให้ สี่ Channel แต่เดี๋ยววันนี้เรามาลองไปดูของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ในการต่อและเชื่อมผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ไป